สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินมีข่าวมาอัปเดตล่าสุดของวงการหมอลำเกี่ยวกับคำผุนร่วมมิตรนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้แอดมินเคยทำคลิปแล้วนั่นก็คือการที่ พ่อวิทูลนะครับออกมาพูดถึงประเด็นที่บาสปัทมนันท์นะครับนางเอกบาสเนี่ย กับสาเหตุที่ลงจากคำผุนนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งคลิปนั่นก็คือน้องเรียนะครับซึ่งเป็นแฟนเป็นสามีของน้องบาสก็ได้ออกมาพูดเหตุผลบางประการนะครับที่ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ตอบข้อสงสัยประเด็นหลักที่หลายๆคนสงสัยในเรื่องของว่าบาสเนี่ยกับเดียเนี่ยเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้าของวงจริงหรือเปล่าหรือแบบไหนนะครับก็ได้คำตอบจากทั้งสองคลิปแล้วก็สามารถที่จะย้อนไปชมย้อนไปดูได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการออกมาพูดนะครับออกมาสรุปออกมาชี้แจงในทุกๆประเด็นจากปากของน้องบาสแล้วก็ หนุ่มเดียนะครับซึ่งเป็นแฟนนะครับออกมาตอบคำถามออกมาพูดถึงประเด็น ทุกอย่างที่ตัดสินใจลงจากคำผุนในรอบนี้นะครับก็มีเหตุผล ทุกอย่างนะครับก็ต้องยอมรับการตัดสินใจโดยบาสก็บอกว่าในประเด็นที่จะชี้แจงวันนี้นะครับก็หลักๆนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของการเป็นหัวหน้าวงไหมในเรื่องของเอ่อการบริหาร ที่ผ่านมาเป็นแบบไหนแล้วก็ ทำไมถึงลงนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งทำไมถึงลงกับเหตุผลต่างๆนะครับในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ น้องบาสนะครับก็อยากที่จะหาความท้าทายใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็บอกแล้วอายุสามสิบปีแล้วก็อยากจะหาทำอะไรใหม่ๆอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเพราะว่าตั้งแต่ม หกนู่นนะครับตั้งแต่เด็กนู่นอายุสิบแปดปีอะนะครับที่ต้องลำที่ต้องเดินสายมันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวนานสำหรับคนคนหนึ่งนะครับสำหรับการใช้ชีวิตวัยรุ่นนี่แทบที่จะไม่มีเพราะว่าทำงานหนักมาตลอดดังนั้นก็อยากจะหยุดพักในช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะ รีแลกซ์ เอาชีวิตของคนปกติกลับมาว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากบาสนะครับพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับ
อืม
อ่าหลายคน <coughs> คำถามที่ถกเถียงกันมาหลาย หรือว่าทักบาทเข้ามาหรือว่าอยู่อ่าในเพจต่างๆ
อืม
ใน TikTok หรือว่าอะไรต่างๆถามว่า คิดว่าเราเป็นหัวหน้าวง เราเป็นหยังคือออก อันที่จริงแล้ว บาสก็เป็นหัวหน้าวงนั่นแหละค่ะบาสเป็นหัวหน้าวง
แต่ก่อน
นะคะ เป็นหัวหน้าวง และทีนี้นะคะ คุณลุงกับคุณพ่อก็ยังบริหารร่วมกันอยู่นะคะ และทีนี้บาสก็ถือว่าอ่าบาสก็ อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลัง แต่ว่าไม่ได้แสดงออกว่าเออฉันเป็นหัวหน้านะ หรือว่าอะไรนะนะคะ ที่จริงเราก็เป็นหัวหน้าร่วมกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าบัสไม่ได้บริหาร มันจะเป็นคนละส่วน มันจะเป็นคนละส่วน แล้วมันก็จะมีน้องดีมกับน้องโจเนาะที่บริหารอีกส่วนหนึ่ง
มันขึ้นมาเป็นบอสแล้ว
เพื่อนกลับขึ้นมาเป็นบอส มีบอสดีมบอสโจขึ้นมาบริหารอีก
อืม
อีกอีกฝ่ายอันนั้นก็คือบริหารเด็กๆ บริหารเงินหรือบริหารอะไรนะคะส่วนน้อง
อืมผู้จ่ายเงินนั่นล่ะ
แม่ค่ะ ส่วนน้องบ้านนี่ก็สิอ่ารับหน้าที่ อ่าดูในในเรื่องล่ำเรื่องอย่างเนาะการแสดง
อืม
อะไรต่างๆนะคะบ้านก็เป็นหัวหน้าวงนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีร่วมกันอยู่คุณพ่อกับคุณลุงนะคะ มันก็เป็นอ่าธุรกิจครอบครัว นะคะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
คันถ้าย้อนขึ้นไปประมาณจะหาหกปีนี่เราเคยเป็นหัวหน้าจริงๆไม่เป็นผู้จ่ายเงินครับ
แมนค่ะแต่ก่อนนี่
อืม
พ่อบาสกับแม่เนี่ย
อืม
อาจจะเป็นหัวหน้าวงจะเป็นผู้บริหาร
เต็มตัว
เป็นเต็มตัว
อืม
อ่ะประเด็นหัวหน้าทุกคนเข้าใจนะคะ
อืมเฮีย
เคลียร์นะคะ
หัวหน้าในนามเฉยๆ
หัวหน้าในนามเป็นหัวหน้าในนาม
อืม อืม
นะคะ แต่ว่าลูกน้องในวงเพิ่นมันก็เคารพคือเก่าแหละค่ะ
อืม
นะคะ เป็นหัวหน้าในนาม
เออ
ประเด็นที่สอง
อืม
ทำไมถึงออกจากวงบัดบ่เสียดายโอกาสในตรงนี้ เพราะว่าบัดเทศโอกาสของบัดเต็มที่แล้ว ในระยะเวลา สิบสาม ปีที่ลำมาเป็นนางเอกที่ยังวงมาที่คำวงมา ไม่เคยขาดไม่เคยลา แล้วก็ไม่เคยหยุด บ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทือไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ บัดเลยบ่เสียดายโอกาสในตรงนี้ สิบสาม ปีที่บัดลำมาบัดบ่เคยเสียดายโอกาสเลยค่ะบัดเลยคิดว่า เออ มันถึงจุด มันถึงจุดที่แบบ โอเคล่ะ ทุกคนหวังว่าอ่าทุกคนอ่ะมันมันมีเป้าหมายในชีวิต ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตบาเชื่อว่าทุกคนจับปลาสองมือ มันบ่ได้ดอกค่ะจับปลาสองมือมันบ่ได้ดอก ในเมื่อในถึงจุดจุดหนึ่งบาดกับปรึกษากับพ่อกับลุงมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจพัก นะคะ ได้ปรึกษาครอบครัว ปรึกษาทั้งคุณลุงแล้วว่า เออ เออบาดแบบ บาดสิพักเด้อ นะคะ ทั้งหนึ่งเรื่องสุขภาพด้วยนั่นแหละ สุขภาพนำนะคะ แล้วก็อยากเปิดโอกาสให้เจ้าของ โอกาสนี้คือหยัง โอกาสคือได้ไปเดินเส้นทางใหม่ ๆนะคะ เพราะว่า บาสกะ มันก็ยังบ่สุดหนึ่งเจ้าของก็อายุหลายแล้วบาสก็สามสิบแล้วเอออีกห้าปี เราออกมาพักมาสร้างครอบครัว หรือว่าทำอะไรที่เราอยากทำ นะคะบาสก็อยากแบบ อยากไปแบบเดินซ้ายร้องเพลงอยากแบบออกมาอัดเพลงบ้างหรือว่ารับงานคอนเสิร์ต จากน้อยแล้วที่หลักๆก็คือบาสก็อยากอยู่กับครอบครัวนี่แหละค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือทุ่มเททุ่มเทให้กับ หมอลำเกินไป มันเลยขาดขาดขาดการอ่า อยู่อยู่กับครอบครัวบ่ได้อยู่กับครอบครัวค่ะ ถามว่าสิไป ขึ้นวงใดบ่มันมันขึ้นไม่ได้หรอกค่ะทุกคน มันขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไปรับเชิญนี่ไปได้อยู่นะคะเลยหลายๆคนก็สงสัยว่าไปอยู่ค่ายนั่นค่ายนี่ตอนนี้บัตรบ่ทันได้ไปไสค่ะพี่น้องบัตรก็รับงานน้อยๆแน่ๆอ้อจอไอ้แจ้ไปนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะได้อยู่กับครอบครัวเพราะได้เอออยากกินเขาพร้อมหน้าพร้อมตากันกับอีพ่ออีแม่กับน้องคนเฮามันหาไม่ได้หลายสุดท้ายมันก็ต้องการแค่ความสุขแหละค่ะพี่น้อง คือว่าทุ่มเทกับงานเขาโกดรู้สึกว่าเจ้าของ แบบ มันหักงานหลายกว่าเจ้าของแหม อีหลีเด้อค่ะบัดบัดเป็นคนที่แบบ จังใดล่ะคือใส่ใจกับงานเด้
ทุ่มเทกับงานหลาย
ทุ่มทุ่มเทกับงานเกินไปด้วยซ้ำจะว่าสั่งเจ้าของก็คือแบบบัดก็อยากออกมาแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วใจนึงเนี่ยก็แบบอืม ในความอยากเนาะเห็นผู้นั้นผู้นี้ไปร้องเพลงต่างประเทศ กูคืออยากไปแท้มันเป็นจังไหนหือต่างประเทศนี่แหม คนเฮาเกิดมา มันก็ต้องมีแหละน่ะมันก็ต้องมีอยากล่ะเนาะแม่นบ่พี่น้องว่ามันก็ต้องมีอยาก อยากไปแท้ว่าถ้าบาดค่าล้ำอยู่นี่บาดก็บ่ได้ไป ถามว่ากลับกลับไปลำกลับไปลำอีกบ่ มันก็ยังมีโอกาส
อืมเป็นเรื่องของอนาคต
มันเป็นเรื่องของอนาคตถามว่าแบบบาดก็สิกลับไปอยู่เบื้องหลัง
อืม
จังซี่นะค่ะ กลับไปอยู่เบื้องหลังนางเอกใหม่เขามาก็สิได้ไปหาแต่เพื่อนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดอันสร้างวงซอยกันคือเก่านะคะไม่ได้ทิ้งวงนะคะ
ไม่ได้ทิ้งครับแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงแค่นั้นเอง ก็ได้ไปแสดงน้ำเพลิน
ไม่ได้ไม่ได้แสดงไม่ได้ไปแสดงเฉยๆนะคะ
อืม ไม่ได้ไปแสดงน้ำเพลินครับ
บ่ได้ไปทิมค่ะแค่บาดอยากเปิดโอกาสให้เจ้าของซื่อๆเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามา
แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่พร้อม
อ่าสืบสาน
อืมก็เป็นนางเอก
หมอลำต่อไป
อืม
นะคะ
นะครับบ่ได้ผิดกันในวงเด้อบ่ได้ผิดกันเด้อ
ไม่ <laughs> บ่ได้ผิดกันค่ะลุงทุนกับซ้ำลุงทุนกับซ้ำพอคนที่สองของบาทเพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อย
เออ เออ คือกัน
บาทจะเป็นคนดื้อพ่อกับแม่จะคุยไม่ได้ มีแต่ลุงสิบอกได้ มีแต่ลุงบอกได้ อันนี้คือรักลุงกับป้าเหมือนพ่อคนที่สองแม่คนที่สอง
อืม
คือบ่ได้ผิดหยังกันค่ะ
บอกหลายคนสงสัยเพิ่นบ่ผิดกันและเพิ่นลงบ่ได้ผิดนะครับบ่ได้ผิด
<laughs> อีหลีบ่ได้ผิดกันค่ะ
บ่ได้ผิดครับบ่ได้ผิดครับรัก
ไปหยังกัน
รักกันเหมือนเดิม
สิผิดกันก็มีแต่หล่อนสิลงรถบ่บ่เป็นคนจั่งซั้นค่ะ
รักกันเหมือนเดิมครับรักองค์กรที่เก่ารักองค์กรที่เก่า
สิถิ่มจั่งใดคำผุนร่วมมิตรกัน
แต่ว่าอืม ไม่ถึงบ่ได้ของปู่ของย่า
ของปู่ของย่า
ของพ่อของแม่
ของปู่ของย่าของพ่อของแม่
ครับ
มีใดก็ย้อนคำผุนร่วมมิตร
อืม
มีใดก็ย้อนคำผุนร่วมมิตร
ก็คงจะชัดเจนนะครับจากปากน้องบาสเองกับการลงจากคำผุนร่วมมิตรนะครับกับเหตุผลหลักๆนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตที่มัน ไม่ได้โลดโผนขนาดนี้อยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติมีเวลาให้กับครอบครัวมีเวลาพักผ่อนอะไรที่มันเต็มที่นะครับอายุก็สามสิบปีแล้วแต่ในเรื่องของอนาคตก็เหมือนน้องบาสพูดนะครับว่า ก็อาจจะกลับมานะครับมาลำแต่ก็คงอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักไม่ได้เป็นนางเอก ในตรงจุดนี้เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับน้องบาสก็อยากจะไปทำงาน ศิลปินอิสระ ไปตามผับ นะครับตามร้านอาหารที่เป็นงานใช้เวลาแค่ประมาณแค่สองชั่วโมงในงานโชว์นะครับหลังจากนั้นก็มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะครับแฟนคลับก็คงจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็คงจะชัดเจนนะครับแล้วก็ท้ายสุดนั้นก็คือไม่มีดราม่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน นะครับ ก็ยังรักกันดีจากปากของน้องบาสนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้กับประเด็นนี้นะครับ ชัดเจนแค่ไหนนะครับเพียงพอหรือเปล่ามีข้อสงสัยอะไรอีกหรือเปล่า ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ